มาครับ เดี๋ยวเรามาเขียน E A นะครับ William เปอร์เซ็นต์ R บน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แบบ no code โดยใช้ FxDreema นะครับ ก็เงื่อนไขนะครับคือ เปอร์เซ็นต์ R ตัดลบ แปดสิบ ขึ้นนะ William เปอร์เซ็นต์ R ตัดลบ แปดสิบ ขึ้น แล้วก็เอ่อราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น E M A ห้าสิบ วัน เทรนเป็นขาขึ้นด้วย แล้วก็เราจะซื้อนะ ส่วนขายก็ William เปอร์เซ็นต์ R ตัดลบ ยี่สิบ ลง แล้วก็ตัวราคาเนี่ยต่ำกว่า E M A ห้าสิบ เป็นสัญญาณขายนะครับ เอ่อไซส์หนึ่งหลอตนะครับ T P แปดสิบ pip แล้วก็ stop loss สี่สิบ pip นะครับ เพื่อเห็นภาพกันนะครับ ก็เนี่ยครับ ราคาอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ วัน E M A ห้าสิบ วัน แล้วก็ตัว William เปอร์เซ็นต์ R เนี่ย ตัดลบ แปดสิบ ขึ้นเป็นสัญญาณซื้อ ตัดลบ แปดสิบ ขึ้นนะครับ สัญญาณขายตรงข้ามอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย E M A ห้าสิบ วัน แล้วก็ตัด ตัดลบ ยี่สิบ ลงเป็นสัญญาณขายนะครับ โอเคมาเปิด FxDreema นะครับ ตั้งชื่อเปอร์เซ็นต์ R โอเคนะ check trade นะเหมือนเดิมนะครับ no position order double click เอ่อ symbol any symbol either buy or buy and or sells นะครับ เงื่อนไข condition and formula นะครับ ก็เลือก condition อันแรกเป็น C มากกว่า E M A ห้าสิบ ใช่ไหม C candle เอ่อ candle candle I D หนึ่งนะ มากกว่า E M A ห้าสิบ E M A ก็ candle I D เป็นหนึ่งนะ โอเคนะ เชื่อม ก็ condition ถัดมานะครับที่อะไรนะ ตัวเปอร์เซ็นต์ R ตัดลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ R ตัดนะ x ต้องมี x นะ ลบแปดสิบตัด ตัดขึ้น ตัดขึ้นเปอร์เซ็นต์ R indicator เอ่อ William เปอร์เซ็นต์ R ตัดขึ้น ค่าเป็น value ลบแปดสิบโอเคนะ แล้วก็ซื้อใช่ไหม ซื้อ buy now เราใส่ค่า input ไปด้วยนะ constant input เนี่ยไปที่ constant input เป็น Stop loss สี่สิบ take profit แปดสิบ นะ อ่า อันนี้ไว้เดี๋ยวไว้ optimize กันนะ ยังไม่ใช้ตอนนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ใช้ใน optimize กันไป double click ที่ buy now แล้วก็ไป set ค่า stop loss คลิกขวานะ stop loss สี่สิบ take profit แปดสิบ คลิกขวานะครับ ก็ sell ก็ตรงกันข้าม copy paste ลากมา ก็เป็น C น้อยกว่า E M A ห้าสิบ เป็นน้อยกว่า E M A ห้าสิบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ R ตัดยี่ลบยี่สิบลง เปอร์เซ็นต์ R ตัดลบยี่สิบ เอ้ย Candle ไอ ดี เป็นหนึ่งด้วยนะ อย่าลืม อย่าลืม Candle ไอ ดี เป็นหนึ่ง ตรงนี้ด้วยนะ Candle ไอ ดี เป็นหนึ่ง แล้วก็ sell นะครับ จะเป็นคลิก เออ fix lot เป็นหนึ่งด้วย เออ โอ้ เนี่ยเวลาทำอะไรต้องละเอียดหน่อยนะ ผิดพลาดนิดนึงนี่ไม่ได้เลยนะ Stop loss take profit update โอเค ได้แล้วนะครับ export ex five นะครับ R ก็ไปที่ M T five File Open Data Folder M T five Expert ลากเปอร์เซ็นต์ R เข้ามานี่นะครับ ไปที่ Navigator Expert Advisor Refresh มาแล้วเปอร์เซ็นต์ R ก็ไป Tester Control R เปอร์เซ็นต์ R นี่นะเนี่ย Input มันจะอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวพวกเวลา Optimize เดี๋ยวมาตั้งในนี้ ยูโรดอลลาร์หนึ่งชั่วโมง This last year Visual ติ๊ก Visual นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตรงไหม โอเค กดโอเค start มาแล้ว เอ่อเดี๋ยวก่อนนะเปอร์เซ็นต์ R ตัดลงอยู่เหนือไม่ได้ ยังยังไม่ต้องรอมันตัดขึ้น นี่ตัดขึ้น buy นี่ตัดขึ้นอยู่ยังไม่โดนจุด take profit ยังอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัดขึ้นแล้วจะ buy แล้วนะ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อันนี้มันกลับมาต่ำนะอันนี้ buy buy ตัดแปดสิบขึ้น อ่า อยู่ต่ำกว่าแล้ว อันนี้เดี๋ยว sell แล้ว sell เนี่ย sell sell ต้องรอมันปิดออเดอร์ก่อนถึงจะเปิดออเดอร์ใหม่ อืม เนี่ย sell sell โอเคนะ อ่า เราดูผลตอบแทน ถ้า back test กัน ดูเล่นๆนะ ผลตอบแทนยังไม่ได้แบบ คืออันนี้เราแค่ทดสอบว่ามันตรงกับที่เราต้องการไหม เป็นอันดับแรก สิ่งสำคัญที่สุดต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ อืม กลางๆ กลางๆ ลบหน่อยหนึ่ง โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ